น้ำด้วยสวยงาม เด้เพื่อนๆ เห็น ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเหมือนภูเขาเลย ในน้ำด้วยสวยงาม เด้เพื่อนๆ เห็น ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเหมือนภูเขาเลย แค่นี้ก่อนนะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า มาให้ดูหมุนยายบวยมาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคนละน้ำ ให้ดูนี่ชมกัน อันนี้ก็เรื่อยมาเรื่อยมานี่ ตรงนู้นตรงนู้น โทรศัพท์ยายบวยทำไมเป็นสีนี้เนาะ มันออกสีทองทอง สีมันกั้นกลางข้างบน เป็นข้างกลางสี สวยงามนักหนา อุ้ยเสียงปลาบ้วนด้วยสวยๆงามๆจ้า ไปฝากเพื่อนๆ นะจ๊ะ ยามเช้าๆเนาะ ยังไม่ทันหก จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ พอยายบวยมาอยู่ตรงไกลๆ ก็มองได้เห็น อันนี้ก็เรื่อยมาเรื่อยมานี่ ตรงนู้นตรงนู้น มันเปลี่ยนทิศทางบินบ่นกเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำ นี่ ให้ดูกันเนาะ ให้ชมให้ดูสวยงามมาก ยอดไม้ ตัวนกบิน บินไปตัวใหญ่ ให้เห็นสวยงาม มีนกเขาบินมาด้วย มีนกบินมาตัวใหญ่ๆ 2-3 ตัว บนยอด สีเทา ข้างบนสีขาว ข้างล่างสี จะออกสีทองทองเนาะ อากาศไป โอนเอ็นไหวไปมานะ มีนกเขาบินมาด้วย มีนกบินมาตัวใหญ่ๆ 2-3 ตัว บนยอด จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ ในน้ำด้วยสวยงาม เด้เพื่อนๆ เห็น ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเหมือนภูเขาเลย ในน้ำด้วยสวยงาม เด้เพื่อนๆ เห็น ข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเหมือนภูเขาเลย สวยงาม ถ้าดู บรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ ให้เราได้ดูมันอยู่ตรงต้นมะขาม ให้ดูมันสะท้อนน้ำเนาะ ให้ยายป่วยให้ดูสะท้อนอยู่ในน้ำนะเป็นเงา เป็นเงาซ้อนสะท้อนใน มันเปลี่ยนทิศทางบินบ่นกเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำ นี่เปลี่ยนแปลง คนละที่อยู่บนหลังคา บ้านนี้นะ นี่คฤหาสน์ยายบวย <laughs> คฤหาสน์นู้นเนาะ โอ้โห ก้อนเมฆสีถ้าไม่ได้อยู่ในนี่ทำไมมันเป็นสีขาวๆเพราะอยู่ใน มีนกเขาบินมาด้วย มีนกบินมาตัวใหญ่ๆ 2-3 ตัว บนยอด จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ แค่นี้ก่อนนะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ สีเทา ข้างบนสีขาว ข้างล่างสี จะออกสีทองทองเนาะ อากาศ มาให้ดูแต่ โอ้โห ก็สวยสวยอีก ได้ยินเสียงน้ำ นี่ สวยงาม ถ้าดู ขอโชคขอลาภจาก ปู่ย่าตายายด้วยเด้อ มี โชคลาภใครเห็น สวยงามนักหนา อุ้ย เสียงปลาบ้วนด้วยเด้อ แค่นี้ก่อนนะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า หมุนยายบวยมาอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคนละน้ำ ให้ดูนี่ชมกัน จะเก็บภาพบรรยากาศไว้เนาะ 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 จะดูด้วยตาเปล่าเนาะ เหมือนสวงสวรรค์เลยล่ะเพื่อนๆ ใครๆได้เห็นด้วยตาเปล่าก็จะเห็นด้วย อย่างสวยงาม มันก็มี บรรยากาศสวยๆเนาะ มันหลังบ้านของเจ้าของบ้านกัน อันนี้ก็เรื่อยมาเรื่อยมานี่ ตรงนู้นตรงนู้น ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนี่ อัน มีเสาสัญญาณ ตอนฉันมาอยู่ตรงนี้มันก็บินไป <laughs> นี่ก็สะท้อนน้ำมา ที่ ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ โทรศัพท์ยายบวยทำไมเป็นสีนี้เนาะ มันออกสีทองทอง สีมันกั้นกลางข้างบน เป็นข้างกลางสี มีนกเขาบินมาด้วย มีนกบินมาตัวใหญ่ๆ 2-3 ตัว บนยอด พอยายบวยมาอยู่ตรงไกลๆ ก็มองได้เห็น บรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ ให้เราได้ดู มันอยู่ตรงต้นมะขาม ให้ดูมันสะท้อนน้ำเนาะ ให้ยายป่วยให้ดูสะท้อนอยู่ในน้ำนะเป็นเงา เป็นเงาซ้อนสะท้อน ให้ดูมันสะท้อนน้ำเนาะ ให้ยายป่วยให้ดูสะท้อนอยู่ในน้ำนะเป็นเงา เป็นเงาซ้อนสะท้อนสวยๆงามๆจ้าไปฝากเพื่อนๆ